สวัสดีครับสวัสดีครับผมตี Thundersuperbike นะครับวันนี้นะครับพี่ตีก็จะพาทุกท่านเนี่ยมารีวิวนะครับสำหรับเจ้า Kawasaki Ninja650 นะครับปี 2012 คันนี้กันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาชมการรีวิวนะครับตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ร้าน Thundersuperbike พระราม 5 จังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือ 2 คุณภาพดีและราคาถูกนะครับกว่า 130 คัน ร้านพี่ตีครับมีบริการหลังการขายเรากล้ารับประกันตัวรถทั้งคันนะครับ1เดือนเต็ม เรามีบริการจัดไฟแนนซ์รถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศนะครับและที่สำคัญเรามีบริการขนส่งรถบิ๊กไบค์ทั่วประเทศด้วยเช่นกันนะครับ เอาละครับเดี๋ยวพี่ตีจะพาไปชมเลยว่ารถคันนี้เลขไมล์จะวิ่งมาเท่าไหร่ รถคันนี้ครับเลขไมล์นะครับวิ่งมา 25,792 กิโลเมตรแท้นะครับออปชั่นเสริมมีอะไรบ้างนี่ครับมีตัววัดโวลต์ไฟแบตเตอรี่นะฮะมีไฟบอกเกียร์นะครับนะฮะและที่สำคัญนี่คันนี้ได้ปลอกแฮนด์แต่งจาก DMV นะครับส่วนประกับไฟฟ้ามือคลัตช์ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับก้านเหรียญสามารถปรับได้ตามปกติมือคลัตช์ไม่มีคดไม่มีงอนะฮะคันนี้ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับแผงคอบนล่างเดิมๆหัวโช้คเดิมๆสวยๆนะครับไม่มีรอยขันเลยนะครับประกับคันเร่งเดิมมือเบรกเดิมๆนะครับไม่มีคดไม่มีงอเช่นกันนะครับและที่สำคัญคันนี้กุญแจเนี่ยให้มาครบถึง2ดอกเลยนะครับสติกเกอร์กันถังนะครับลายคาร์บอนนะครับ เบาะนั่งเดิมสวยนะครับไม่มีปาดไม่มีขาดไม่มีรูนะครับนี่ฮะ มาส่วนของด้านหน้าบ้างคันนี้เป็นชิวหน้าแต่งนะครับทรง MRA นะครับโคมไฟหน้าเดิมสวยนะครับก็จะมีรอยหินบ้างตามการใช้งานนะครับจานเบรกด้านหน้าครับเต็มๆครับนี่คือ 25,000 กิโลเมตรแท้นี่ต้องบอกว่าแทบไม่สึกเลยนะครับ แทบไม่สึกเลยจริงๆกระบอกโช้คล่างด้านหน้าสวยนะครับมีรอยหินเพียงเล็กน้อยครับบางๆคาลิปเปอร์หน้าเดิมครับไม่มีรอยล้ม การหม้อน้ำแต่งครับเป็นแบบสแตนเลสนะฮะแหมสวยงามหน้าเครื่องแห้งๆไม่มีหยดไม่มีเยิ้มชุดแฟริ่งนะครับแนบสนิทชิดทุกจุด ในส่วนของแข้งเครื่องฝั่งขวาครับนี่ครับไม่มีรอยล้มครับคันนี้มาพร้อมกับของแต่งที่เป็นกันแข้งแต่งด้วยนะฮะ อันนี้เป็นท่อเดิมอยู่นะครับพักเท้าเดิมๆนี่นะฮะมีรอยบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับแล้วก็ขาเหยียบเบรกหลังเดิมนะครับเราฟังเสียงเครื่องกันหน่อย นี่ครับ นุ่มๆเงียบๆนะครับวาล์วไม่มีดังนะครับ นี่ครับ สวิงอาร์มหลังเดิมๆนะครับคาลิปเปอร์หลังเดิมจานเบรกด้านหลังเดิมๆนะครับต้องบอกเลยว่าเหมือนใหม่จริงๆแทบไม่สึกเลยนะ มาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับพี่ตียืนยันนี่คือ 25,000 กิโลเมตรแท้ ท้ายสั้นแต่งนะครับจากโมโตเพลย์ นี่ครับบั้นท้ายเดิมสวยนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลยฮะศูนย์ตรงแน่นอน มาในส่วนของด้านซ้ายครับนี่โซ่สเตอร์เดิมๆหูสวยใสจริงๆครับคันนี้เห็นไหมครับ พักเท้าฝั่งซ้ายก็จะสึกเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าต้อง นะครับอยู่ตำแหน่งของการเปลี่ยนเกียร์พอดีนี่คือ 25,000 กิโลเมตรแท้เลยนะฮะ แข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มมีการแข้งแต่งมาในส่วนของแข้งเครื่องฝั่งซ้ายมาด้วย นะครับตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับนี่ฮะส่วนตำหนินะครับให้ดูให้เห็นกันเลยนะฮะ นี่ครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับท่านผู้ชมแห้งๆสวยๆกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายมีรอยหินบ้างเล็กน้อยนะครับเห็นไหมฮะเพราะเราไม่ได้เก็บงานเราอยากเห็นสภาพจริงๆเลยนะฮะในจานเบรกด้านหน้าครับ สึกเพียงเล็กน้อยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS คาลิปเปอร์ด้านหน้าสวยงามนะครับ รถคันนี้ครับพี่ตีให้ไปเลยสภาพนี้นะครับอยู่ที่ 80% นะครับ และที่สำคัญเราเปิดราคาคันนี้ไว้อยู่ที่นะฮะ 119,000 บาทเท่านั้นนะครับดาวเริ่มต้นที่ 19,000 บาทสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ รีบแอดไลน์เข้ามาสอบถามมาได้เลยครับเรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำทุกท่านอยู่นะครับแล้วเรามีโปรโมชั่นฟรีค่าจัดไฟแนนซ์สำหรับคันนี้ด้วย สุดท้ายนี้สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้พี่ตีขอฝากเข้าไปกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง Channel Thunderbike ของเราด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ